ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ หนีงานมาเที่ยวพิชิตดอยอมก๋อย EP 5 กับกิจกรรมสานฝันปันน้ำใจตามรอยพ่อปีที่ 7เป็นยังไงบ้างน้องๆ ไส้อยู่เป็นไงบ้างไส้ยังอยู่ครบใช่ไหม <laughs> สู้ไหมสู้ไหม แผนกทำเส้นค่ะแผนกทำเส้นค่ะ ตอนนี้ทีมงานกำลังแจกจักรยาน